ดีรอบเย็นนะคะ กินกาแฟเป็นรู้สึกว่าบ่ส่วงมาเนี่ยนะ เฮ็ดจั่งใดก็เป็นทรงลงเสงเลง ก็เลยกินกาแฟตอนจะ 6 โมงแล้วนะคะ ก็มาพูดคุยกับทุกคน มุมนี้ก็จะดำๆหน่อยนะคะ อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ก็ผิวพรรณก็อาจจะดำหน่อย แต่ว่าไม่นานก็จะกู้ผิวตัวเองคืนมาได้นะ เพราะว่า ไปหาเห็ดไปหาหยังแบบนี้นะ บางเทื่ออายหายใจบ่ออกเนาะ หายใจไม่ออกอายก็ถอดออกไปนะทุกคน ก็คลุมแค่ช่วงนี้เพื่อที่สิบ่ให้แบบ เขาเรียกหยัง หู เพื่อที่สิบ่ให้ยุงมันเข้าหูนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องที่จะพูดคุยกับทุกคนนะคะ พูดคุยสำหรับคนที่เข้าใจนะคะ ใครที่ไม่เข้าใจก็เลื่อนผ่านได้นะคะทุกคนจ้ะ ช่วงนี้ก็เหมือนแบบว่าร่างกายอิดโรยจากการที่อายไปหาเห็ดประมาณ 2 อาทิตย์แบบไม่ได้พักผ่อนเลยนะคะ ไม่ได้พักผ่อนในที่นี้คืออายออกตั้งแต่ตี 5 ครึ่ง ตี 5 เกือบจะทุกวันนะคะ เพื่อที่จะไปหาเห็ด ทำคลิปนะคะ ทำคลิปขายเห็ดนะคะ แล้วก็หาอะไรทำหลายๆ ทางนะคะ ช่วงนี้ก็เหมือนที่ทุกคนเห็นนั่นแหละนะคะ ยอดวิวของอายก็ไม่ค่อยจะขึ้นนะคะ หลักพันนี่ยังยากเลย เหตุผลก็คงจะเป็นคลิปซ้ำๆซากๆ ก็เข้าใจเนาะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปทำคลิปยังไงนะ อย่างหนึ่งทุกวันนี้อายก็เอาลงคลิปเยอะกว่าเดิมกว่าปกติ พี่น้องก็สิเห็นว่าอายจะเอาลงวันละ 3 ถึง 4 เหนื่อยเยอะกว่าเดิมนะ เพราะว่าหนึ่งคลิปอย่างเงี้ย เฮาใช้ระยะเวลาในการทำคลิปนี่นานนะคะ คือพี่น้องอาจจะเห็นว่า เออ มันแค่เวลาแค่ 14 15 แบบนี้ จริงๆอ่ะ มันคือใช้เวลานานมากนะคะทุกคน มันก็เลยเฮ็ดให้อายน่ะทำงานหนักขึ้นนะคะ แล้วก็เลยเป็นการที่เมื่อย เมื่อยนะคะ แล้วก็ภาวะนั่นนี่เข้ามาหลายสิ่งหลายอย่าง คิดหลายนำนะคะ นั่นแหละ มันก็เลยเป็นการที่แบบว่าหน้าตาอิดโรย อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการที่ตากแดดมาจากโคกนะคะ จากโคก จากดง เจ็บตาพร้อมนี่ เวลาที่เฮากินน้ำบ่พอนะคะ เหมือนไม่รู้ อายก็ไม่ใช่ธาตุตับด้วยแหละ ตาก็เหลืองเหลืองนะ ทุกวันนี้ก็เป็นการที่แบบว่าโทรมๆนะคะ ก็วันนี้ก็มีเรื่องที่จะพูดคุยกับทุกคนเนาะ คุยธรรมดานะคะทุกคน สำหรับคนที่เข้ามารับฟังเนาะ ไผที่บ่ได้เข้ามา ไผที่บ่เข้าใจก็ผ่านค่ะ คลิปที่อายเฮ็ดหยังนะ หน่อไม้ขายนะคะ พ่อใหญ่เพิ่นส่งข้อความมาหาอายว่า ฉันเห็นเธอขายหน่อไม้ ปั่นจักรยานไปขายหน่อไม้แล้ว ฉันสงสารเธอมาก เธอทำให้ฉันร้องไห้ อย่างประมาณนี้นะ ความหมายที่อายตีไป เพิ่นก็คงสิคิดแบบว่าทำนองแบบว่า ถ้าฉันยังดูแลเธออยู่ เธอก็คงจะไม่ลำบากขนาดนี้ หรืออย่างประมาณนี้นะ นั่นแหละค่ะ อายก็เลยถามเพิ่นว่า สิไห้เฮ็ดหยังประมาณนี้ เพิ่นเลยบอกว่าเหมือน เคยบอกแล้ว เหมือนเพิ่นก็คงสิคิดว่าถ้าสมมุติว่ายังมีกันอยู่ อายก็คงสิบ่ลำบากแบบส่ำนี้แบบนี้นะ แต่ความเป็นจริงคืออายไม่ได้ลำบากนะคะทุกคน อายแค่อยากคลิปเฉยๆ เพราะว่าหน่อไม้มันเยอะนะคะ อายก็ไม่มีเวลาที่จะมาแกะทำหน่อไม้ต้ม หน่อไม้เปรี้ยว หน่อไม้ส้มแบบนี้ อายก็เลยจำเป็นต้องแบบว่าเอาไปขายนะคะ ปกติแล้วเท่านั้นนะ เขาสิขายประมาณ 50 บาท แต่ว่าอายก็ขาย 20 บาทนะ ก็ขายให้พี่ให้น้องนี่แหละ ทุกคนจ๋า อีหลีก็คือปกติก็ให้ฟรีอยู่แล้ว แต่อันนี้ก็คืออาจจะทำคลิปไปด้วยอย่างแบบนี้นะ อายก็บ่คิดว่าพอเฮ็ดคลิปไปบัดนี้พ่อใหญ่สิคิดหลายอย่างประมาณนี้นะ นั่นแหละค่ะ แต่ก็คิดหลายก็คิดซื่อๆดอกพี่น้อง เราบ่ได้อีหยังอะนะ ก็เลยมาพูดคุยกับทุกคนว่า เพิ่นบอกว่าฉันเห็นวิดีโอของเธอแล้ว ทำให้ฉันร้องไห้แบบนี้นะ ตอนนี้ก็น้องสาว ไม่ใช่น้องสาวสิ น้องชายของเพิ่นไปหาเพิ่นนะคะ ในเรือ แล้วก็พากันไปท่องไปเที่ยวอย่างประมาณนี้นะ อายบ่รู้เป็นหยังพักหลังๆนี่เริ่มเป็นอีกแล้วอายนะ เริ่มเป็นแบบว่าภาวะที่แบบว่าเริ่มอยากกลับคึดฮอดแบบภาพเดิมๆ คึดฮอดสมัยตอนที่แบบเฮาเนี่ยนะ เฮาก็เคยแบบร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา คือแบบว่าตอนที่ติดโคลนอะนะทุกคน ทุกคนจำได้ไหม ที่พากันติดโคลนอะนะ แล้วทีนี้อายก็คึดฮอดตอนนั้น แล้วเพิ่นก็ส่งรูปตอนสมัย 2016 สมัยอยู่เกาหลีนำกัน เดี๋ยวอายสิเอาขึ้นให้เบิ่งนะคะ ว่าเป็นรูปใด เพิ่นส่งให้อายเบิ่งว่า เวลาทำไมผ่านไปไวจังเลยเนาะ อย่างประมาณนี้นะ แต่ก่อนเราคือมีความสุขกันแท้แบบนี้นะ สุดท้ายก็ต่างคนต่างตัดกันบ่ได้ อายคิดว่าบ่แน่เด้อทุกคน อาจสิเวียนกลับไปหากัน ในความรู้สึกของอายนะ อายคือรู้สึกแบบนั้น เพราะว่าลาวก็เว้าดุมาพักหลังๆนี่ว่า ฉันก็คิดถึงวันเก่าๆเนาะ เธออยากไปตรงนั้นไหม เธออยากไปญี่ปุ่นไหม เธออยากไปเที่ยวประเทศสวีเดนไหม อย่างประมาณนี้นะ เพิ่นก็ค่อนข้างที่จะอ่อยเอาคืออายคืนไป แต่ว่าด้วยความที่อายก็ถามว่าอยากกลับไปบ่ ก็อยากกลับไปนะ ก็อยากกลับไปอยู่ แต่ว่าด้วยความที่มันก็ต้อง เขาเรียกหยัง มันก็ต้องใช้เวลาอย่างประมาณนี้นะ ในการที่แบบว่าสิกลับไปเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน คือหน้าอายก็แบบหมองคล้ำมากเลยนะ แล้วก็คอมเมนต์ที่แบบว่าเป็นมาดามอยู่ดีๆ ก็อยากมาลำบากอย่างแบบนี้ ชีวิตอายไม่ได้ลำบากนะ ความลำบากก็คือเจ้าน่ะเอาให้อายเองนะ เจ้าน่ะเอาให้อายเองเนี่ย ประมาณนี้นะ เบิ่งสร้อยคอของอายก็ได้ อันนี้ซื้อมาแบบมันเป็นทองเคนะทุกคน ทองตัวนั้นก็บ่ได้ใส่แล้ว ก็เก็บไว้นะคะ ก็เก็บไว้ ก็ใส่แบบนี้สบายใจดีนะ กำลงกำไลก็จะใส่แค่ช่วงแบบออกงานนะคะ ก็ไม่ได้ใส่แบบเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ ก็ถอดโขนนะคะ ถอดโขนมาดามออกไปนะคะ ก็อยากเป็นคนธรรมดานะคะ เป็นคนธรรมดาแบบนี้นะ คืออ้ายบอกนะ เฮือนหลังนี้นะ ที่ย้อนไปได้เนี่ย อ้ายบ่เฮ็ดเลย ข้างเทิงเฮือนนะ อ้ายบ่เคยขึ้นไปเลยตั้งแต่อ้ายมา สภาพจะเป็นแบบใด เป็นแบบว่าที่ของแมวอยู่แล้วมั้ง แต่อ้ายก็ไม่ได้เข้าไป ไปดูไปสนใจอย่างแบบนี้นะ สิ่งที่อ้ายต้องการจริงๆนะ ณ ปัจจุบันเนี่ย ชีวิตที่แบบว่า อนาคตยังบ่ได้คิดอิหยังหลายนะคะ เรื่องคู่ครองยังบ่คิดหยังหลาย มีรถ มีบ้านสัก 2-3 ล้าน โอ้ย มีรถ มีเงินในบัญชีสักนิดนึง แล้วก็หาความสุขให้ตัวเองเยอะๆ แบบนี้นะ เรื่องคู่ครองนี่ก็ปล่อยมันเลยตามเลยนะคะ แล้วแต่นะ เพราะว่าอ้ายรู้สึกว่าพักหลังๆนี้เพิ่นน่ะจะพูดแบบเรื่องแบบ เธออยากไปนั้นไหม อยากไปนี่ไหม อย่างแบบนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยขึ้น อ้ายก็เลยคิดว่าหรือว่ามันจะได้วนกลับไปหากันบ่ ลาวก็คงสิปลงในเรื่องที่ผ่านมาที่แบบ มันแบบเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะ หรืออาจจะปรับจูนเข้ามาหากัน อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนแบบว่าหน้าของอ้ายก็เริ่มจะกลับไปเหมือนเดิมแล้วนะทุกคนจ๋า เหลือแต่หน่วยตาที่เวลาที่อ้ายเมื่อยๆแบบนี้ มันก็จะเศร้านะคะ แต่ถ้าสมมติว่าอ้ายไม่เหนื่อยอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เศร้ามากนะคะทุกคน แต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะเศร้ามากกว่าเดิม แต่ว่าถ้าปกติเนี่ย ถ้าสมมติว่าอ้ายเป็นคนกระฉับกระเฉงไปหาเฮ็ดหยังแบบนี้ อ้ายก็สิธรรมดาแบบนี้ แต่ถ้าอ้ายเมื่อย อ้ายก็สิตาเทิบเทิบลงอย่างแบบนี้นะ นั่นนะคะ แล้วก็ขอบคุณคนที่แบบคอมเมนต์แบบว่า เออ น้องอายก็อย่าไปซีเรียส ทำมาแล้วก็โอเค อย่างประมาณนี้นะ แล้วก็หลายคอมเมนต์ก็ยังกลับคืนมา สงสารหน้า เอ้ย เสียดายหน้าเก่าอย่างประมาณนี้นะ อ้ายบ่เสียดายนะคะทุกคน เพราะว่ามันผ่านมาแล้ว มันก็คือมันผ่านนะ มันผ่านมาแล้วคือผ่านนะ ถึงย้อนกลับไปได้ อ้ายก็ยังอยากทำนะทุกคน ถ้ามีเงินอ้ายก็ยังอยากทำ ณ ปัจจุบันนี้ถ้าอ้ายมีเงินหลาย ถ้าถามว่ามีเงินไหม ก็มี แต่ว่าถ้ามีเงินเยอะ พอที่จะไม่คิดอะไรเรื่องอนาคตอย่างเงี้ย อ้ายก็จะทำอีกนะคะ อ้ายก็จะทำแบบแก้จมูกนะคะ แก้จมูกนะคะ แล้วก็ไปเฮ็ดตาเขียวดึงขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ดึงหน้าอย่างเงี้ย เออ ก็คืออยากทำนะ นั่นแหละค่ะ มันก็เป็นความสุขของไผของมันเนาะ บางคนก็สิคิดว่าจะทำทำไมในเมื่อยังเป็นดงเป็นเด็กอยู่ เกิดมาชาติหนึ่งสิเว้าไปนะ แต่ว่าด้วยความที่เรานะใช้ชีวิตอยู่ในออนไลน์นะ นิดๆหน่อยๆเราก็โดนแต่คนว่าให้แบบนี้นะ ก็ไม่เป็นไร ก็ข้ามมาได้ แต่เพียงแค่ว่าเวลาที่เราแบบว่าวิตกกังวลหรือคิดอิหยังหลายๆแบบนี้ เราจะรู้สึกว่า เออ เราไม่อยากทำคลิปหน้าอย่างแบบนี้ ยิ่งพักหลังๆเนี่ยมันไม่มีคนดูอะ ยอดแค่ไม่กี่ร้อยคนอะ คนที่อยู่กับอ้ายนี่คือป้ารัชนีอยู่ตลอดนะคะ พี่วัน น้องวิว น้องอ้น แล้วก็ไผอีก ที่ยังอยู่กับอายก็เยอะมากนะคะ ที่แบบไม่เคยทิ้งอายนะคะ ไม่ว่าอายจะทำคลิปอะไรก็ยังเข้ามาคอมเมนต์ บางครั้งอายก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้าง ด้วยความที่ทุกวันนี้ทำคลิปเยอะ จนไม่มีเวลาที่จะพักผ่อน เจ็บตานะ อายอาจจะไปตัดแว่นตาใหม่ คือใส่แว่นตาตัวนี้รู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่แว่นตาที่แบบเลนส์หน่วยตาของเจ้าของ ทั้งๆที่อายก็ใส่ตลอด แต่รู้สึกว่าเจ็บตาไปเลยอะ ในการที่ใส่แว่นตาตัวนี้นะ พี่น้องก็จะเห็นว่าพักหลังๆนี้อายก็จะไม่ค่อยใส่แว่นตาสักเท่าไหร่ ด้วยความที่อายคิดว่าอายเจ็บตานะคะ เจ็บตาเวลาใส่แล้วว่ามันคือเจ็บตาแท้แบบนี้นะ ตาท่านนี้รู้สึกว่า คือเมื่อวานเนี่ยอายจ้องนะ อายจ้องเฮ็ดคลิปเกือบสิหมดมื้อ เพราะว่าหยัง เพราะว่าคลิปที่อายไปหาเห็ดนะมันดองนะคะ คลิปมันดองไว้ แล้วทีนี้นะ ตอนนี้เห็ดมันก็มีบ้าง แต่มันไม่เยอะ อายก็พยายามที่จะเคลียร์คลิปเห็ดนะออกไปให้มันไวที่สุดแบบนี้นะ ถึงบ่มีคนเบิ่งอายก็ต้องทำนะ เพราะว่ามันเป็นงานของอายนะ สู้นะทุกคน สู้ต่อไป ถ้าสู้ตัวเองด้วยตัวเองบ่ได้ก็คงจะกลับไป หรือว่าจั่งใดก็ยังบ่รู้ อายก็คิดว่าต่างคนก็ต่างยังบ่มีไผ ก็คงจะไม่สาย ถ้าจะสมมติว่าจะกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้ก็คือมันเป็นแค่แบบว่าความรู้สึกว่าเหมือนแบบมันจะกลับไปนะคะทุกคน แต่ไม่ได้บอกว่าจะกลับไปตอนนี้เลยหรือเปล่า แต่เพียงแค่ว่าเพิ่นก็ถามสารทุกข์สุขดิบอายหลาย แบบรู้สึกนั่นนี่แบบนี้นะ อายก็คิดว่าหรือมันเป็นสัญญาณที่แบบว่าเราเลิกกันไม่ได้หรือเปล่า อย่างแบบนี้ ต่างคนก็ยังคิดฮอดกัน คือบอกแล้วอายก็เพ้อรำพัน ลาวก็อยากเพ้อคือกันแหละ เพียงแค่ว่าลาวน่ะ ลาวบ่ได้เฮ็ดคลิปไงทุกคน ลาวก็เฮ็ดคลิป ลาวบ่ เว้าผิด ลาวก็บ่ได้แบบว่าเฮ็ดคลิปสไตล์แบบอายแบบนี้ ลาวก็บ่ได้เพ้อรำพันคืออายอะนะคะ อายก็เลยคิดว่ามันก็คงจะต่างคนก็ยังคิดถึงกันอยู่นั่นแหละค่ะ ก็เลยมาพูดกับทุกคนนะคะว่าพ่อใหญ่ไห้ พ่อใหญ่ไห้ ที่เห็นอายเฮ็ดคลิปขายหน่อไม้เนี่ยประมาณนี้ ว่าลาวน่ะเฮ็ดให้อายลำบากเนี่ยประมาณนี้ ในอีหลีนะมันบ่มีไผเฮ็ดให้ไผลำบาก โตเฮาเองแหละเลือกที่จะเป็นแบบนี้อย่างประมาณนี้นะ โอเคเนาะ เดี๋ยวอายขออนุญาตไปไขเงินอันนี้ก่อนนะคะ ไขเงินห้องเช่าก่อนนะคะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย